ครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ
สวัสดีครับ
กับผมเป็นตัวแทนกับกลุ่มที่2จะมานำเสนอในท้องเรื่องเอกลักษณ์ของไทยครับ
เอียงตามไหมค่อยคุมกล้องมัน
เอกลักษณ์ของไทยใครเยือนบ้าง
มันจะค่อยๆคุมกล้องมันต้อง
รอยยิ้มหวานแย้มยิ้มพิมพ์สดใส มือประนมก้มไหว้จากดวงใจ คือนิสัยแบบอย่างไทยน้ำใจงาม
ไม่เป็นไร
ศิลปะวัฒนธรรมอย่างอ่อนช้อย มาเรียงร้อยบนแผ่นดินถิ่นสยาม และศูนย์รวมดวงใจไทยทุกนาม บารมีคุ้มสยามความเป็นไทย
หลายร้อยปี ดีดัก เอกลักษณ์คนไทยสร้างไป ดูหน้าคิว ดูหน้าคิว เหมือนดังว่าไม่มีทุกโศกคนไทยเหมือนคนโชค ชโลกโลกทุกสมัย เคารพคน สูงกว่า และศรัทธา ในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้องพนมไหว้ เคารพผู้ใหญ่เป็น อาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้างไม่เคยว่างพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในฟ้า ดินพระเจ้าแผ่นดิน ของใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติ มาคอยชี้หน้าชี้ตา เอกลักษณ์หนึ่งซึ้งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้เรา ทำดี รักในหลวงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้างไม่เคยว่าพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในท้องไทย พระเจ้าแผ่นดิน
เฮ้ยแกฉันไม่กล้าแสดงแล้วอ่ะ
ฮะ
ไม่กล้าแสดง
แสดง ก็ต้องแสดงหมดไงเดี๋ยวมันไม่ครบ การใช้กล้องก็เหมือนกับใช้กล้องในแบบคอนเสิร์ตอ่ะมันต้องใช้ เดี๋ยวมันต้องครบ
เดี๋ยวเขาคืน เอกลักษณ์หนึ่ง อยู่
อยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกล มีพระสอนให้เรา ทำดี
นำแบบผู้ชายก็ได้ เดี๋ยวจะตัดแต่งให้
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
แกเอาแบบอันท่า
ลีข้าวสารศาสนาข้าวเปลือกไม่ใช่ มุกนี้ หางแตกแล้วตอมจะหายใจ ตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ตีหลังแตก เล่นเราเล่นกัน แม่งูเลื้อย แม่งูกินหาง
กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อ ย้ายไปก็ย้ายมา
แม่งูเอ๋ย
กินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อหินบินไปก็บินมา กินหัวหรือกินหาง
กินกันตลอดตัว แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อหินบินไปก็บินมา กินหัวหรือกินหาง
กินกันตลอดตัว
จับคนอะไรไม่ได้
สไลด์มา
ยิ้มไว้ใจสบายแถมยังดูดี ดี ยิ้มมุมปากยิ้มรอยยิ้มในใจ อยู่เมืองยิ้มยิ้มนะ ยิ้มนิดอีกนิดสายามสายาม อยู่ตรงไหนใครๆก็ยิ้มสายามสายาม ร้อนหรือหนาวใจใจก็อิ่มสายามสายาม อบอุ่นใจเจอใครก็ยิ้มสายามสายาม ความสุขไม่เคยไปไหน
ครับกลุ่มกับผมก็จบขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ